เอาสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้กลับมาเจอผมกับการแต่งปืน Hi-Capa อีกหนึ่งกระบอกเนาะก็เดี๋ยวผมขอเกริ่นกันว่าปืน Hi-Capa กระบอกนี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเนาะคือผมมีคำถามเกี่ยวกับปืน Hi-Capa ที่มันเป็นสไลด์ plastic อยู่พักใหญ่แล้วว่าไอ้สไลด์ plastic ของโตเกียวมารีมันสามารถแต่งแรงแต่งเร็วได้ไหมแล้วพอแต่งแรงแต่งเร็วไปแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมีอะไรบ้างเนาะก็ปืนกระบอกนี้ผมแต่งเรียบร้อยแล้วเนาะก็เอาไปเล่นที่สนามมาเดือนกว่าๆแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับการเล่นใดๆทั้งสิ้นเนาะแล้วก็ผมชอบ feeling การยิงของปืนกระบอกนี้มากๆเลยแทบจะเป็นแบบ Hi-Capa ปืนหลักของผมเลยก็ว่าได้นะตอนนี้เนาะก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันว่า ผมแต่งอะไรเข้าไปบ้างเนาะแล้วก็ คนจะบอกไหมขีดจำกัดของปืนกระบอกเนี้ยมันมีจุดไหนที่เราต้องระวังบ้างในการแต่งปืนเนาะ Hi-Capa speed แรงบนสไลด์ plastic เนาะเดี๋ยวผมก็จะมาแชร์เรื่องนี้ในคลิปนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะตอนนี้ผมเป็นเหมือน co-development ให้กับแบรนด์ Panther Airsoft เนาะเพื่อนๆก็จะเห็นแบบหน้าตายาง Recoil Buffer ของแบรนด์ Panther ออกมาในท้องตลาดบ้างแหละวันนี้ผมจะมาอธิบายคุณสมบัติของยางแบรนด์ Panther Airsoft นะว่ามันมีข้อดีหรือข้อที่มันปรับปรุงจากยางที่เราเจอในท้องตลาดอ่ะมันมีจุดไหนที่เราปรับปรุงขึ้นมาบ้างเนาะก็ผมก็แต่งปืน Hi-Capa มาปีกว่าๆแล้วเนาะก็ รู้สึกว่าผมเจอปัญหานู้นปัญหานี้กับการใช้ยางยี่ห้ออื่นในท้องตลาดเนาะก็ ดึงปัญหาเหล่านั้นมาปรับปรุงพัฒนาเป็นยางสูตรฉบับของแบรนด์ Panther Airsoft เองนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะมาลงลึกอธิบายรายละเอียดยางนี้ว่ามันมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวลองมาดมกันเลย ก็มาเริ่มกันก่อนเลยนะเพื่อนก็ ปืนกระบอกนี้สิ่งที่ผมแต่งไปภายนอกถ้าเพื่อนๆเห็นก็คือว่าผมทำการ bomb wrap hydro dip ไปเนาะก็จะเป็นลวดลายบนสไลด์เนาะแล้วก็เป็นลวดลายบน grip เนาะสังเกตว่าลายที่ผมทำมาอันนี้ผมทำเองนะก็ค่อนข้างชอบมันมากๆเลยทีเดียวกับการทำ hydro dip ครั้งแรกของผมนะบนสไลด์โตเกียวมาริ plastic แล้วก็รวมถึง grip ด้วย grip ปืน grip มือผมก็ทำประมาณนี้ <laughs> ผมก็ชอบมันมากๆเลยส่วนของแต่งชุดล่างผมใช้เป็นชุดล่างเดิมของโตเกียวมารุทั้งหมดเนาะก็ไม่ได้มีอะไรใดๆทั้งสิ้นในการปรับปรุงชุดล่างก็จะเป็นแค่ทำ hydro dip กับ grip แล้วก็ชุดล่างผมใช้ชุดเดิมเลยเพียวๆส่วนชุดบน ผมใช้ตัว Blowback Unit กับตัว Nozzle เป็นของเดิมของโตเกียวมารุเนาะแค่เปลี่ยนสปริง AIP 120 เข้าไปที่ตัวระบบ Nozzle เนาะเพราะว่าผมแต่ง speed เนาะก็ต้องการ reset ของ Nozzle ให้มันเร็วต่อการยิงของผมก็คือให้มันรองรับการยิงรัวๆของผมให้ทันเท่านั้นเองก็เลยอัปเกรดตัวสปริงAIP 140 เข้าไป ส่วนทุกปืนเนาะผมก็จะใส่ Hammer Pad ก็เพื่อ save body เนาะให้ body ของปืนเราอยู่กับเราได้นานๆเนาะมันก็จะ Body เราเวลายิงอ่ะ hammer เราจะไปกระแทกกับตรงนี้ของ body เนาะมันก็จะทำให้ body ตรงนี้เราสึกไปเรื่อยๆ ทีนี้เราใส่ hammer pad มามันก็จะมาช่วยรับแรงกระแทกได้อีกทางหนึ่งเพื่อให้แบบระบบการยิงของเรามัน อยู่กับเราได้นานๆเนาะก็เป็นส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ผมใช้ท่อนอกเป็นของงานไทยเนาะงานไทยนี่ผมไม่ทราบนะว่ามันเป็นของยี่ห้อไหนอ่ะผมซื้อมาเป็นมือสองนะสีม่วง ผมชอบท่อนอกตัวนี้มากๆเลยเขาทำงานออกมาได้ค่อนข้างเนียนเนาะก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยสำหรับท่องานไทยเนาะส่วนท่อในผมเลือกใช้เป็นของ PDI เนาะ PDI ของ Hi-Capa 4.3 ท่อในที่ผมชอบส่วนมากของปืน Hi-Capa ผมจะใส่เป็น PDI หมดเนาะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะใน feeling การยิง ผมรู้สึกว่ามัน control กลุ่มกระสุนได้ค่อนข้างง่าย ส่วนระบบ hop ผมใช้เป็น hop เดิมนะของโตเกียวมารีเนาะก็ใช้ hop เดิมมาอย่างยาวนานสำหรับปืนกระบอกนี้ แล้วก็ส่วนยาง hop ผมเปลี่ยนเป็นของ Maple เนาะเป็น Maple Leaf 60 degree เนาะเพราะว่าปืนกระบอกนี้ผม set up ยิงอยู่ที่ประมาณ 320 325 เนาะก็ใช้ยาง Maple 60 degree ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ส่วน guide rod อันนี้เป็น guide rod ที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งตัวนะก็จะเป็น guide rod ของ Cowcow เนาะกระบอกแรกที่ผมแต่งก็จะเป็น guide rod Cowcow เหมือนกัน ก็ผมรู้สึกว่าชอบ feeling การยิงของมันในปืน 4.3 เนาะกระบอกนี้ก็เลยเลือกเป็น guide rod Cowcow เหมือนเดิม ส่วนยาง Recoil Buffer ผมใช้เป็นของ Panther Airsoft เนาะก็จะเรียงสีประมาณนี้ ผมใช้แหวนบางคุมหัวท้ายเนาะแล้วก็ใช้แหวน รับแรงกระแทกอยู่ตรงกลางคั่นระหว่างยางสีเหลืองเนาะผมรู้สึกว่าผมเจอ balance ในการ set up นี้ของปืน 4.3 กระบอกนี้เนาะก็ยิงค่อนข้างแม่นมากๆเลย แล้วก็คุมกลุ่มกระสุนได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลย ส่วนสปริงผมใช้เป็นสปริงของ Panther Airsoft เหมือนกันเป็นสปริง low recoil เนาะเหมือนสปริงอาจจะยังไม่ได้ขายอยู่ในท้องตลาดนะเพื่อนๆก็เพื่อนๆอาจจะได้เห็นแบบสปริง low recoil แบบเร็วๆนี้นะในท้องตลาด ก็อันนี้ผมใช้เป็นสปริง low recoil นะเพราะว่าผมอะเป็นคนชอบแต่งปืนกับสปริง low recoil มากๆเลยมันเหมือนแบบ มันยังไงอะสปริง low recoil มันทำเร็วได้ไหมทำเร็วได้นะเพื่อนๆแล้วก็มันรู้สึกว่ามัน safe กับตัว hop เราด้วย ผมเคย set up หรือว่าเห็นเพื่อนๆในกลุ่มอะ set up แบบปืนบนสปริง 140%อะพอเรา set up เร็วมากๆอะสังเกตนะเพื่อนๆขา hop เรามันจะแตก เพราะว่ามันเกิดการ recoil ที่มันหนักเนาะทีเนี้ยแรง recoil มันจะมาเบรกตรงที่จุดที่มันเป็นขา hop นี่แหละ มันจะค่อยพยุงแบบ สไลด์เราเอาไว้ สุดท้ายแล้วเรายิงเร็วมากๆสไลด์เฮ้ยไม่ใช่ดิ hop มันก็แตก เราต้องไปเปลี่ยน hop ที่เป็น hop เหล็กอะไรเงี้ยเพื่อให้มันคงทนขึ้นทีนี้ผมก็ ไม่ชอบเนาะให้สไลด์มันแบบ ยังไงอะมีความแรงมีความหนักในการยิงอะผมอยากให้สไลด์เรายิงเบาๆ control ง่ายๆ แล้วก็ safe กับอุปกรณ์ด้านในของเราด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่าชอบแต่ง low recoil ถ้าเป็นส่วนใหญ่ ก็เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันนะเพื่อนๆว่า สิ่งที่ผมแต่งมา feeling การยิงมันจะเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวขออวดนิดนึง อยากเป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพ test ยิงผม ใช้ลมอยู่ที่ประมาณ100เนาะผม test กับอะแดปเตอร์ primary นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาชม feeling การยิงกัน เดี๋ยวผมจะยิงแบบ ทีละนัดให้ดูก่อนนะว่า feeling มันเป็นยังไง อันนี้เป็น feeling การยิงทีนัดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมรัวให้ดูว่า step low recoil มันจะตอบสนองการยิงแบบเร็วๆของเพื่อนๆได้ทันไหม อันนี้ผมบอกเลยว่าทันแล้วก็เร็วมากๆเลยเดี๋ยวผมลองให้ชุดหนึ่งนะเพื่อน ลองแบบรัวเลยชุดหนึ่ง เป็นไงเพื่อนๆ เร็วมากนะ <laughs> เดี๋ยวคือแบบเร็วจนแบบว่าถ้าเพื่อนๆถ้าไม่เพื่อนๆไม่ยิงทันเนี่ยเพื่อนๆไม่ทันปืนมาหรอกเรายิงอย่างเงี้ยคือมันรองรับอยู่แล้ว แต่ผม test แบบอย่างนี้ให้ดูว่ามันเร็วแค่ไหน แล้วก็ให้ดูแรง recoil มันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไม่จับอย่างนี้นะ ผมจะวางแบบบนกำปั้นของมือนะเพื่อนๆ แบบนี้ แล้วก็ลองเหนี่ยวไกให้เพื่อนๆดูว่า recoil มันเบาประมาณไหน เดี๋ยวมันจะ รับน้ำหนักไกได้ไหมเนี่ย ได้ โอ้ยเบามากๆเลยแต่ยังไงอย่างนี้ดีกว่า จับอย่างนี้นะเพื่อนๆ แล้วลองเหนี่ยวไก ให้เพื่อนๆดูแรง recoil แล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ แรง recoil ที่ได้คือเบามากๆเลยแล้วก็เร็วมากๆเลยสำหรับปืนกระบอกนี้ ก็ผมมาลองให้เพื่อนๆบางคนที่ไปเจอผมที่สนามลอง test ยิงปืนกระบอกนี้นะเขาบอกว่า control ได้แบบง่ายเหมือนปืนไฟฟ้าเลยก็คือว่ากลุ่มกระสุนนะมัน control ได้ง่ายมากๆเลยสำหรับปืนกระบอกนี้ ถ้าแบบเพื่อนๆไหนสนใจนะก็ลองเอาสูตรผมไปแต่งดูได้นะ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมอธิบาย <laughs> ข้อดีไปแล้ว มันต้องมีแบบ ปัญหาที่เจอบ้าง ทีเนี้ย ผมก็เลยอยากรู้ว่า limit ของสไลด์ plastic อ่ะมันดันFPS ได้เร็วขนาดไหน ตอนนี้ผมเซตอยู่ที่ 320ถึง325 เนาะ ก็ไม่เกิน 330 สไลด์นี้รับได้ แล้วผมมีเกมหนึ่งที่ผม test กับ green gas เนาะก็คือลองใช้แก๊สแรงเล่นดู แก๊สแรงเล่นความแรงมันจะอยู่ที่ประมาณ 340 นะขึ้นไปก็คือเป็นแก๊สแรงแล้ว ทีนี้แก๊สแรงผมสังเกตอย่างหนึ่งคือเสียงสไลด์ผมอะมันไม่ได้เป็นเสียงแน่นเหมือนเดิมแล้ว มันจะมีเสียงแบบแปะๆออกมามันเหมือน plastic ลั่นอะไรประมาณนี้แต่ผมก็ทนเล่น บนแก๊สแรงจนจบเกมนะ ก็คือเล่นได้ไม่ได้พัง แต่ผมคิดว่า ไม่ควรดันแบบความแรงเกิน 330 330 นี่คือ limit ของมันแล้ว ผมเซตปืนกระบอกนี้อยู่ที่ 320 325 เล่นได้ มาเดือนกว่าแล้วไม่มีปัญหาอย่างสิ้นแต่ถ้าดันไป 340อะผมคิดว่าสไลด์ plastic ของโตเกียวมาริ 4.3 กันนะเพื่อนๆ 4.3 น่าจะรับไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวผมมีโปรเจกต์ต่อไปก็คือว่าผมจะ test ดัน speed ความแรงเนี่ยกับบนตัว โตเกียวมาริ 5.1 เหมือนกันเป็นอีกกระบอกหนึ่งเพราะผมคิดว่าเราไม่สามารถลอก 4.3 ไปทำ 5.1 ได้เพราะช่วงสไลด์อ่ะมันยาวไม่เท่ากันทีนี้ศูนย์ถ่วงการแบกรับน้ำหนักบนสไลด์มันอาจจะ ไม่ได้เหมือนกับ 4.3 ซะทีเดียว อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าเอา step นี้นะก็อยากให้เพื่อนๆเอาไปทำในสไลด์ 4.3 ก่อน ก็ 4.3 รับได้นะ ดันความแรงไม่เกิน 330 fps ก็ยิงได้ค่อนข้าง smooth แล้วก็เป็นปืนที่ผมแบบใช้บ่อยที่สุดกระบอกนี้เพราะว่ายิงมันมากๆ control กลุ่มกระสุนคือแบบง่ายเลยแบบ จับแบบมือเปล่าได้ง่ายๆเลย ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายการใช้ยาง Panther Airsoft นิดนึงนะเพื่อนๆ ก็เป็นยางที่ผม กับทีมงานก็คือตั้งใจแบบทำมันออกมามากๆเลย ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันว่าฟีเจอร์ของยาง Panther Airsoft มันมีอะไรบ้างเนาะเพื่อน ก็อย่างแรกเลยก็คือว่าแพ็กเกจที่เขาให้มาเนาะเดี๋ยวผม ขอแกะ ชุดยางของผมออกมาก่อน Panther เขาจะให้ยางออกมาแค่3สีนะเพื่อนๆก็จะเป็นยางสีดำสีแดงนะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ ก็ดำแดงเหลืองก็เหลืองอ่อนสุดเนาะสีแดงเป็นระดับปานกลางแล้วสีดำก็เป็นแบบยางแข็งเนาะแล้วก็เขาจะให้แหวนมาทั้งหมด4ตัวก็จะเป็นแหวนบางสีดำไนลอนนะ2ตัวแล้วก็จะเป็นแหวนหนาเนาะสีขาวไนลอนเหมือนกัน2ตัวอันนี้จะเป็นแหวนรับแรงกระแทกเนาะถ้าเพื่อนๆแบบ กังวลว่าแหวนดำมันจะ กระแทกแล้วมันจะแตกแล้วก็ใช้แหวนขาวเนาะเป็นแหวนบนสุดที่เอาไว้รับแรงสปริงเนาะเพื่อนๆแต่ผม test มาแล้วนะเพื่อนๆแหวนบางอ่ะผมใช้กับปืนอ๋อ ใช้กับสปริง AIP 140 ก็ไม่แตกนะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ากระบอกไหนที่ผมใน2ตัวนี้เนาะที่ใช้เอาสปริง140 step การแต่ง 5.1 ผมเรียงยางไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูตอนจบนะเพื่อนๆผมก็จะโชว์ทั้งหมดเลย ก็แพ็กเกจเขาก็จะให้มาเท่านี้นะเพื่อนๆ ทำไมเขาถึงออกแบบมาให้ไม่มีแบบโลหะอยู่ในเซตเลยนะเพื่อนๆปัญหาที่ผมเจอแต่ก่อนก็คือว่าผมใช้ยางยี่ห้อก่อนๆอยู่อะเขาจะให้ แหวนมาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆแหวนที่มันเป็นโลหะทีนี้พอเราแหวนโลหะมาใช้กับตัว guide rod เราแล้วอะ เรื่องแรกเลยก็คือว่าพอเรายิงไปสักพักถ้าเพื่อนๆสังเกต guide rod ดีๆนะเราจะเกิดรอยบน guide rod ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าไอตัวแหวนพวกนี้มันจะขูด guide rod เราเรื่อยๆทุกครั้งในการยิงของเราเนาะทีนี้การขูดกับ guide rod อ่ะมันมีข้อเสียก็คือว่ามันก็จะเกิดแรงหนืดเนาะบน guide rod ตอนที่ยางมันบีบตัวกับยางมันคืนตัวมันจะทำได้ไม่อิสระนะเพื่อนๆมันทำให้แบบยางมันบีบคืนตัวบีบคืนตัวไม่เสถียรเพราะว่าพอมันจะคืนตัวมันก็จะเกิดแรงขูดกับ guide rod มันทำให้ยาง recoil buffer เราไม่เสถียรอันนี้เรื่องแรกที่เราเกิดมาแก้เนาะแล้วเรื่องที่2ก็คือว่า พอยางมันคืนตัว ไม่เสถียรแล้วเนี่ย บางทีเพื่อนๆสังเกตยางที่เราเคยใช้นะยางมันจะปิ้นออกด้านข้างมันเหมือนแบบมันบีบลงมาแล้วมันคืนตัวไม่ได้มันอาจจะติดเพราะว่าไอตัวแหวนมันเป็นโลหะหรืออะไรก็ตามสังเกตเพื่อนๆยางยี่ห้อเก่าๆมันจะปิ้นออกด้านข้างพอปิ้นออกด้านข้างปุ๊บแล้วมันจะคืนตัวกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วทีเนี้ยยาง recoil ที่เราเคยเซตไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะรู้สึกว่าปืนเรามัน balance แล้วพอเรายิงไปสักพักนึง ถ้าเราสังเกตดีๆปืนเราจะรู้สึกว่าเริ่มไม่นิ่งๆเหมือนเดิมหรือว่าสูตรที่เราแต่งไปตอนแรกทำไมมาแบบ feeling มันเปลี่ยนไปเพราะว่ายางมันบานออกด้านข้างเนาะแล้วมันก็คืนตัวกลับ มาจุดเดิมไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรามาแก้เนาะก็คือว่าอยากให้ ทุกรอบการยิงของเรามัน smooth ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้เกิดรอยบน guide rod เนาะ เพราะว่าไอแหวนตัวเนี้ยพอเราใส่ guide rod แล้วสังเกตว่ามันลื่นมากๆเลยมันทำให้เกิดการบีบอัดกับคืนตัวของยางได้อิสระมากๆอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรามาแก้นะจุดแรก เลยจุดที่2ก็คือว่า เมื่อกี้ผมบอกเรื่องว่ายางมันปิ้นไปใช่ไหมเพื่อนๆ ทีนี้เราก็อยากออกแบบยางของเราอ่ะให้มันมีการยึดเกาะที่หน้า contact ของมันอ่ะได้ค่อนข้างดีนะสมมุติว่าเราวางยางต่อกันแบบนี้แล้วมันเกิดแรงอัดมา เราอยากให้ยางสองอันเนี้ยมันมีแรงพยุงกัน เพื่อไม่ให้ยางมันปิ้นออก ก็คือประคองกันไว้ประคองแรงกันไว้ แล้วก็ถ่ายแรงออกไปข้างหน้าให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่ยางมันไม่ปิ้นออกเนาะ เพราะว่า จุดนี้ก็เป็นปัญหาที่ผมเจอในการแต่งเนาะทีนี้เราก็เลยดีไซน์ตัวระบบที่เรียกว่า Rubber Lock System ขึ้นมาเนาะสังเกตว่าหน้ายางเราจะมีแบบสามเหลี่ยมรอบเลย สามเหลี่ยมรอบยางที่เท่ากันด้วยนะเพื่อนๆก็คือว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่อง balance ของยางเราก็เลยทำลายยางให้มันเท่ากันทุกๆอย่าง แล้วอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นลายที่มันเรียบๆเนาะทีนี้ พอเราเอามาประกบกันแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ใส่เข้าไปใน guide rod แล้วก็มีแหวนนะเดี๋ยวผมจะ อธิบายหลักการของมันให้ดู เวลาที่ตัว ปืนของเราเริ่มยิงนะมันก็จะเกิดแรงกดทับใช่ไหมเพื่อนๆทีเนี้ยมันก็จะมียางส่วนหนึ่งที่มันเป็นด้านเรียบๆอ่ะ ซึมเข้ามาในรอยร่องของเราที่เราทำเอาไว้คล้ายๆแบบล้อแม็กอะไรก็ตามเหมือนพี่บางคนเขาเรียกนะก็จะยางมันก็จะซึมเข้าไปอีกด้านหนึ่งทีนี้พอยางมันซึมเข้าไปมันจะเกิดแรง ยึดเกาะ ยางมันก็จะเหมือนบานออกนะเพื่อนแต่มันยังยึดเกาะกันอยู่นะมันทำให้บันยางเราบีบอัด เหมือนจะบานออกแต่ไม่บานออกแล้วก็คืนตัวกลับสู่ position เดิมได้ปกติทุกรอบของการยิง ทีนี้ยางเราอ่ะสังเกตนะเพื่อนผม run ปืนด้วย setup ของยางแบรนด์ Panther มาเดือนหนึ่ง2เดือน เพื่อนๆ run ไปก่อนเลยทั้งเดือนเลย แล้วก็มาดูผลลัพธ์มัน สังเกตว่ายางเราอ่ะจะเกิดอาการปิ้นออกด้านข้างน้อยมาก แล้วก็ยางมันก็จะกลับมาคืนตัวใน position ที่มันเป็นปกติ ได้แบบปกติเลยก็คือว่าเราจะกันเรื่องยางปิ้นนะอันนี้เรื่องนี้ผมคิดว่าสำคัญเพราะว่า เรา set balance ไปแล้ว balance นี้มันควรจะอยู่ กับเรานานๆในทุกๆการเล่นของเรานะจะได้ไม่ต้องเปิดมาเซตใหม่หรือว่ายางมันปิ้นไปแล้วมันคืนตัวไม่ได้บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนยางไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็อันนี้ก็จะเข้ามาแก้ปัญหานี้เนาะ ส่วน ที่3ก็จะเป็น detail เล็กๆน้อยๆเนาะเนื้อยางของเราเลือกเนื้อยางเกรดที่มันสามารถ ยืดหด ก็คือรับแรง บีบอัดได้ดีคืนตัวได้ดี แล้วก็ยางค่อนข้างทนต่อแรงฉีกขาดนะเพื่อนๆก็ไป run แบบบนสปริงเราไปเล่นบนสปริง140บนสปริง120อะไรเงี้ยผมก็เล่นมาสักพักยางก็ไม่ได้เกิดการปิ้นหรือว่าฉีกขาดเกิดขึ้นเนาะเราก็ใช้เกรดยางที่ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าสังเกตว่าแม่พิมพ์ของเรา จะเกิดตัวเศษของยางที่เกินออกมาในเนื้อยางของ Panther เนี่ยน้อยมากๆเลย ก็คือเราให้ความสำคัญเรื่อง balance ของเนื้อยางนะเพื่อนๆยางสังเกตว่าเราอยากทำให้เนื้อยางมันเท่ากันทั้งหมดด้านหน้ามีความ balance ด้านหลังมีความ balance เนาะเราก็จะไม่ได้แบบใส่ บางอย่างเข้าไปเพื่อให้หน้ายางของเราไม่ได้มา balance เนาะเราให้ความสำคัญในเรื่องของการ รับส่งแรงกระแทกแรงกระแทกมันจะมาด้านหน้านะเพื่อนๆ แล้วก็เราอยากให้แรงกระแทก ที่มันซับมา คืนกลับไปให้ตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าแต่ก่อนที่เราใช้แบบระบบเดิมของเราอย่างเงี้ย บางทีแหวนเรามัน ไม่ balance นะเพื่อนแหวนเราก็จะมีรูมีอะไรอย่างเงี้ย บางทีแหวนเรากินบนบ้างกินล่างบ้าง มันทำให้ ยางของเราอ่ะมันคืนแรงกลับไปแบบ เบี้ยวบนบ้าง เบี้ยวล่างบ้าง หรือเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาบ้าง แล้วพอยางที่มันปิ้นออกไปอ่ะมันยิ่งทำให้ระบบซับแรงของ Recoil Buffer ของเรามันเพี้ยนเนาะ อันนี้เราจะ กังวลเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษก็เลยเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อนเพื่อนๆ <laughs> บอกเพื่อนแล้ว ก็เราพยายามจะเก็บแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะที่มันเกิดขึ้นกับยางที่เราเจอในปัจจุบันเนาะก็เลยออกมาเป็นยางของ Panther Airsoft ในตอนที่เราวางขายนะตอนนี้นะเพื่อนๆก็อันนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะก็เป็นยาง Recoil Buffer ตัวเลือกเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงกันบ้าง มันตอบโจทย์กับเพื่อนๆไหม อันนี้ผมก็เอาไว้ให้เป็นแบบตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวผม มารีวิวปืนกระบอกนี้ ปืนกระบอกนี้ก็ใช้ยาง Recoil Buffer ของแบรนด์ Panther เหมือนกันเนาะ ก็ เดี๋ยวโชว์เลย อันนี้ผมก็เล่นมา setup นี้มาเดือนกว่าแล้ว ก็ผมใช้บนสปริง AIP 140 เนาะ อันนี้ ใช้มาเดือนกว่าแล้วไม่ได้มีการถอดตัวยางพวกนี้ออกมาแบบ จัดรูปแบบหน้าตามันใหม่นะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆดูจริงๆว่ายางเราแทบจะไม่ได้ปิ้นเลย ส่วนสูตรการเรียงอันนี้ผมแนะนำนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่า ยาง Recoil Buffer เราจะไปลอกคนอื่นมา หรือว่าเรา เรียงมันให้มันหนาเท่านี้มันก็ยิงได้ปกติเหมือนกับ มันก็ยิงเร็วได้ มันก็ยิงแบบดีได้ ไม่ใช่นะเพื่อนๆ คือไอ้พวกนี้เราต้องหา balance ของสไลด์ของเราเองนะ ว่าสปริงเราใช้เบอร์อะไร สไลด์น้ำหนักเท่าไหร่ ลมที่เราใช้อ่ะ ใช้ลมประมาณไหน การเรียงยางอ่ะมันจะเปลี่ยนไปตามแบบ ยังไง เปลี่ยนไปตาม factor หรือว่าสิ่งต่างๆที่เราใส่เข้าไปในปืนอ่ะมันก็ต้องเรียงไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะว่า position การรับแรงศูนย์ถ่วงการ return แรงอะไรเงี้ยมันแบบศูนย์ถ่วงแบบของปืนอ่ะที่จะดีดกลับมันแบบมันค่อนข้างซับซ้อนนะเพื่อนๆต้องลองเรียงหาแล้วก็ให้ปืนเราเจอ balance เนาะอันนี้ผมเรียงสูตรนี้เนาะแล้วก็ปืนกระบอกนี้เจอ balance แล้ว เดี๋ยวผมให้ดู feeling การยิงแล้วกันว่าถ้าปืนเราเรียงยางดีๆแล้วมันเจอ balance อ่ะ ปืนเพื่อนๆจะยิงแบบ รู้สึกว่าปืนมันนิ่มปืนกระบอกนี้ผมจะบอกว่าปืนกระบอกนี้นิ่มมากๆเลยเพราะผมแบบเจอ ยังไงอะ ศูนย์ถ่วงของมันแล้ว ปกติเพื่อนๆจะแบบเอ้ยสปริง140เรียงรางไงก็ได้เดี๋ยวมันก็ยิงดีเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวผมลองโชว์ให้ดูก่อนว่าปืนที่มันเรียงยางแล้วมันเจอศูนย์ถ่วงที่มันดีอะ recoil มันจะเป็นยังไงอันนี้ผมจับเหมือนเดิมนะเพื่อนๆจับอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวยิงให้ดู สังเกตนะเพื่อนๆว่า สปริง140 recoil เบามากๆแล้วก็ผมยิงมาเดือนหนึ่งอะยางผมก็ยังแบบรักษาศูนย์ถ่วงที่ผมเคยเซตเอาไว้ตอนแรกได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆเพราะว่ายางมันไม่ได้ปิ้นออกด้านข้างด้านซ้ายด้านขวา สังเกตว่าเนี่ย ยิงได้ค่อนข้างดี ก็เร็วเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเพราะผมเซตไว้ ประมาณนี้ส่วนนี้ก็บอกหนึ่งอันนี้ผมเป็นวิทยาทานแล้วกันอันนี้ก็คือใช้ยางแบน Panther เหมือนกันนะ แต่สปริงนี้ จะแตกต่างจาก ตัวสีทองเมื่อกี้คือว่าอันนี้ผมใช้สปริง low recoil ของแบรนด์ Panther เนาะก็จะเป็นสปริง low recoil ที่เอามาใช้กับสไลด์ที่มันหนักขึ้นแต่ที่ผมจะโชว์คือว่าปืนเนี้ยผมเรียงยางแบบมั่วๆเลยก็คือเรียงยางให้มันครบแบบ5เส้นเพื่อให้ปืนมันยิงเร็วแต่ไม่ได้แบบไปเรียงแบบละเอียดเนาะว่าปืน balance มันอยู่ที่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะโชว์ให้เพื่อนๆว่า พอเรียงแบบว่าเรียงยังไงก็ได้อะ feeling การยิงมันจะเป็นประมาณไหนผมจับเหมือนเดิมนะอันนี้คือเรียงแบบมั่วๆเลยนะ ผมมันจะดูต่างมันเหมือนจะเหมือนกันนะแต่ปืนกระบอกเนี้ยรู้สึกว่าปืนมันจะสั่นอย่างเงี้ยเยอะมันจะแบบถ่วงหน้าถ่วงหลังถ่วงหน้าถ่วงหลังถ่วงหน้าถ่วงหลังมันก็จะมีอาการแบบเนี้ยนิดๆออกมาแต่หมายถึงว่ามันยิง ถ้าคนเราไม่ได้แบบซีเรียสมากๆมันก็คือยิงดีแหละแต่ถ้าแบบซีเรียสมากๆเราจะสังเกตว่าการสั่นของปืนมันจะมีนิดนึงก็อันนี้ก็คือเราอาจจะต้องไปจูนยางใหม่นะตามความเหมาะสมหรือว่าบางทีบางคนบอกว่าเอ้ยยิงอย่างเงี้ยก็โอเคกับมือของเพื่อนๆแล้วอันนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าแต่ละคนมันมี feeling การยิงของปืน Hi-Capa มันไม่เหมือนกันทีนี้การเรียงยางอ่ะบางทีก็ไปแบบเฮ้ยอันนี้ไม่ถูกใจนู้นถูกใจก็ บอกเหตุผลประมาณนึงว่ายางอ่ะมันเป็นได้หลายอย่างมากๆเลยอยู่ที่แบบเพื่อนๆอ่ะชอบ feeling แบบไหน เดี๋ยวผมโชว์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสปริงอันนี้เป็นสปริง low recoil นะเป็นสปริงอ่อน run ทำงานบนสไลด์โลหะเนาะเดี๋ยวให้มาดู feeling ว่าสปริงที่ผมทำ low recoil กับปืนกระบอกเนี้ยมันรีด speed ได้เหมือนกับสปริงแบบ140 120ไหมอันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะเพื่อนๆเผื่อว่าเพื่อนๆจะมีความถามว่าเอ้ยสปริง low recoil ยิงเร็วได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผม test ให้1ชุดนะ เป็นไงเพื่อนๆ อันนี้ก็ <laughs> จบแล้วสำหรับการแต่งปืนกระบอกนี้ส่วนรายละเอียดการแต่งปืนสปริง low recoil เดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิปแชร์ที่หลังเนาะ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วเพื่อนๆหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนะก็ ผมก็ฝากยาง Recoil Buffer ที่ผมตั้งใจทำกับแบรนด์ Panther เนาะเอาไว้เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆอีกหนึ่งอย่างเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับการแต่งปืนแบบ low recoil speed บนสไลด์ plastic ของโตเกียวโมริเนาะก็ ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมการแต่งปืนของผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย